เริ่มปล่อยน้ำลง คลองแล้วค่ะ เอา บักเสียมก่อนค่ะ บักเสียมมากลนให้มันไหลลงท่าท่านสารวัตรก่อนสิขุดแล้วค่ะ <laughs>
มันจะค่อยสวยว่าซั่นมันว่า
บรรยากาศเย็นมากค่ะ มันสิยังนาสองไร่ค่ะ
อยู่นี่เราสิเฮ็ดอั่น
ทำบ้าน
บ้าน บ้านแบบเปิดโล่งไหม
อืม
หลายหลายหลังไป บัดนี้ผู้ใดสินวดสปา
อืม
มานอนนวดอยู่นี่ ได้บรรยากาศเหลียวเบิ่งทุ่งนา
เออ เลาสิเลาสิดำนาไว้อ่า
แบบ ปลูกข้าวครับ
ปลูกข้าวเขียวไว้
เอาผู้สาวมานวดสปา
อืม
นวดสปาผู้สาวผู้งามมา แก้เสื้อแล้วก็นวด
นวด
นวด นวด โอ้ ซุปเปอร์ยาวมาใช้บริการคนแรกเลย
เลาบอกว่า ให้สิทธิพิเศษท่านคนเดียว
ซุปเปอร์ยาวนี่บริการฟรี
เลาบอกว่าสิให้สิทธิพิเศษเจ้าผู้เดียว ให้ฟรีตลอดชีวิต
เออ
<laughs> หักกับประกันเนาะ
โอ้ย มาซุมื้อแหล้ว
<laughs>
ผู้สาวมานวดให้ นวดไป
โอ้ย ยาวเลาก็
นวดเบิดตัวเลยเดะ
ถูกใจปานหยังแหล้ว
เรานอนอยู่จั่งซี้เขาก็
ไถไปเลยบ่
นวด
<laughs> สไลเดอร์ไปแล้ว <laughs>
หลังเด้อ <laughs>
โอ๊ย
นวด น้ำมันใส่มือแล้วก็นวด
<laughs>
นวดทางหลังแล้วก็
หงายหน้า
ปีนขึ้นหงายหน้าขึ้น นวด
<laughs> เอาเฮ็ดให้มันคือแหน่เฮ็ดให้มันคือแหน่
โอ้ บ่อยากนึกสภาพเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แจ๋ว กลับมาชมกันอีกมุมครับ มาชมตอนเข้าโค้งครับ มุมเข้าโค้งครับ ตรงนี้มันเป็น โค้งนะครับผม เพราะว่าที่เขาไปตามที่นะครับ ที่มันจะมาตรงนี้แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ ทีนี้คลองก็เลยทำโค้งให้ไปโค้งตามนะครับ โค้งตามที่ครับ โค้งตามที่ ไปตามแนวครับ ชมขุดวาดโค้งครับ สวยๆ ฝีมือกัปตันสารวัตรนะครับ หลายๆก็คนก็คอมเมนต์ครับผมมาถามว่า จะขายไหมคันนี้นะครับ ยังลังเลอยู่ครับยังลังเลตัดสินใจไม่ได้นะก็คือถ้าขายตอนนี้ก็คือเสีย เสียกิฟครับผมเสียกิฟ เสียกิฟก็คือเอาเลยครับคนที่มาดูวันนั้นน่ะ ราคาก็ คุยกันแล้วครับเรียบร้อย จะขายวันไหนโทรบอกแกได้เลยครับถ้าไม่นานเกินไป ถ้าแกยังไม่ได้รถนะครับ แกก็หามาหลายที่แล้วครับมาถูกใจน้องใช้ไหลของเรา ก็คือรถทุกคันนะครับที่มาอยู่กับทีมงานของเรานะครับ เราไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวนะครับ เราไม่ใช่ว่าแค่ซื้อมาขายอย่างเดียวนะครับเราซื้อมา ใช้งานนะครับใช้งานเห็นๆนะครับก็คือคนที่ซื้อไปจะมั่นใจได้อย่างหนึ่งก็คือ รถมันทำงานได้ครับมันใช้งานได้นะ คุณไปซื้อที่อื่นนะครับคุณไม่รู้นะครับว่า มัน มันจะยังไงครับมันทำงานได้ไหมครับผมมัน ย้อมแมวมาหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับมันไม่รู้ครับ ก็คือมาอยู่กับผมทุกคันนะครับก็คือทำงานแล้วก็ลงคลิปให้ดูครับรีวิวให้ดู เวลาทำงานนะครับ เกือบทุกงานครับ ใช้งานได้แน่นอนครับทำงานได้แน่นอน คัน ประสิทธิภาพนะครับขึ้นอยู่กับคุณนะครับคุณก็ดูเอาเองครับเนี่ย ก็ดูเอาเอง รถมือสองเนี่ยครับขึ้นชื่อว่าขึ้นชื่อว่ารถมือสองนะครับมัน อ่าไม่ได้เต็มร้อยครับมันไม่ได้เต็มร้อยทุกคันนะครับทุกคันเลย ก็อาจจะมีบ้างนะครับ รวมๆเลี้ยมๆเยิ่มๆซึมๆอาจจะมีครับ จุดนี้เราก็มาดูเอาครับมาดูเอา กับราคาที่ เราจะขายครับมันสมกันไหมก็มาดูเอาครับ ถ้าผมขายคันนี้นะครับผม เป้าหมายก็คือ สามหนึ่งสามนะครับ ดี ทู จี ซี ครับ กับ เอ่อ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งสามศูนย์นะครับ กับ Sumitomo เอฟ หก ครับหนึ่งสามศูนย์ เป้าหมายครับ ทีนี้ไปดูประสิทธิภาพกับราคาใส่กันเลยครับ หรือว่าถ้าผมไม่ขายนะครับ ถ้าผมไม่ขายก็คือ โลเบตนะครับ ต้องมาแน่นอนครับ ในหน้า ฤดู ฤดู ฝนที่จะมานี่ครับ ผมต้องไปหาแน่นอนครับ ต้องไปหาโลเบตแน่นอน คันเล็กเราก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ ย้ายง่าย ไปทำงานไกลได้ครับ งานใดอยู่ไกลครับพี่น้อง ไปเลยสารวัตรกับตาสินครับ คันหน่อยออกเลยครับ มีภาระซานี่ครับ ก็เลยตัดสินใจยากนะครับ ถ้าซานี่ไม่มีภาระนี่ โอ้โห ซื้อมาเติมอีกว่าเป็นหยังครับ <laughs> คิดไปแล้วก็จักสิซื้อมาหยังหลายกระดอกกระเดี่ยเนาะพี่น้อง งานก็บ่ได้หลายปานนั้น ส่วนมากงานของเรา จะเป็นงานที่ ไม่ได้ ไม่ได้มีตลอดนะครับ ไม่ได้มี ผมไม่ได้วางนายหน้า เป็นงานขุดดินใส่รถดำถมที่เนี่ยผมไม่เยอะครับ บอกเลยว่าผมไม่มีงานพวกนี้เยอะนะครับ งานขุดสระ เอ่อ งานถมที่นะครับ งานถมที่งาน รถดำครับ ทีมงานของผมนี่ แทบไม่ได้ทำเลยก็ว่าได้นะครับ ปีนี้ งานรถดำได้บ่ถึง ไม่ถึงพันเที่ยวนะ เออ บ่ถึงห้าร้อยไปพี่น้อง บ่ถึง บ่ถึงพันครับ บ่ถึงพัน ห้าร้อยจะถึงอยู่ ส่วนมากจะเป็นงานแบบนี้ครับเนี่ย งานขุด แล้วผมก็ชอบนะ งานแบบนี้ครับ ถ้ามันมีงานแบบนี้นะครับ กับงานทอยนะครับ งานทอยเนี่ยเอาอยู่ครับ ส่วนงานที่วิ่งดินตามบ้านเนี่ย เอ่อ บ่มีอีหลีจั่งค่อยเฮ็ดครับ มัน มันดูยากครับ มัน มันดูแลรถยาก มัน อันตรายหลายอย่างครับ ถึงมุมไหวะเนาะท่านเอ้ยไปส่งไกลเนี่ย ขุดคลองนี่แค่นี้พอดีครับ ถ้าลึกเกินนี้ไปก็ มันต้องกว้างกว่านี้ครับถ้ามันกว้างกว่านี้มันก็ขุดยากครับ มันก็จะขุดยากไปอีกนะครับ พอกระเทินพี่น้องพอกระเทิน ถ้าขุดเอ่อ กว้างเกินนี้ไปนะครับควบคุมยากครับมีปีกจริงๆ ฝีมือการเข้าโค้งสวยๆครับ โอ้ลมแห้งครับ เมื่อคืนก็หนาว เมื่อวานนี้หนาวมากเลย พอดีแล้ว โค้งไปตามที่ครับ สวยสดงดงาม ตามท้องเรื่อง เดี๋ยวงานต่อไปจะให้สารวัตรทำ ทำเวลาทำมุมครับผมจะไม่ให้ทำเหลี่ยมแบบนี้แล้ว จะไม่ทำเป็นเหลี่ยมแบบนี้แล้วครับ ผมจะให้ทำเป็น เป็นโค้งๆดีกว่าครับ โค้ง จะสวยกว่านะ ดูแล้วมันสวยกว่าครับงามตามากกว่า ทำเป็นเหลี่ยมแบบนี้มัน ทำเป็นเหลี่ยมแบบนี้มันมันเก่าไปแล้วครับ <laughs> มันเป็นเดิมๆครับมันเป็นเดิมๆ เนี่ย ทำให้มัน สมมติว่าตรงนี้ มันโค้งมาอย่างนี้เลยครับ โค้งมาข้างในก็เหมือนกันครับข้างในก็โค้ง มันผมว่ามันดูดีกว่าครับดูดีกว่า แล้วมันดู ดูเนียนตากว่าแล้วก็ทำง่ายกว่านะ ขุดก็ขุดง่ายกว่าครับ เฮ็ดเหลี่ยมแบบนี้เฮ็ดยากอยู่เด้พี่น้องเฮ็ดยากอยู่เด้ เฮ็ดโค้งๆง่าย แวบมาโลด ก็ดูงามกว่าพร้อม โค้งตามที่ครับ ไปตามแนว ใส่รถดำนะครับสามตักเต็มนะครับ <laughs> อุ้มอย่างนี้ สามตักไม่เกินสี่ครับ แล้วดินอย่างนี้มันอุ้มได้นะเนี่ย เปียกๆนิดๆนี่ครับ ถ้ามันแห้งเกินมันก็จะออกตรงรู รูปีกนะครับ รูปีก อุ้มไม่เต็ม เนี่ยถ้าแบบนี้นี่ครับ อุ้มเนี่ย เต็มเลย วันนี้งานขุด น่าจะจบนะครับผมน่าจะจบ พรุ่งนี้ก็จะเหลืองานเก็บครับงานเก็บทั้งวันครับพรุ่งนี้ โอ้โค้งงามเว้ย ครับโค้งสวยไหม บางคนครับผมก็อยากจะให้เราขุดแบบโค้งๆให้นะแต่ว่าที่ตัวเองตรงๆ ที่ตัวเองตรงๆอยากจะขุดโค้งๆครับ มันก็ทำได้ครับแต่ว่ามันเสียพื้นที่นะ ถ้าโค้งอย่างนี้ครับสมมติว่าที่มันตรงๆเราก็ต้องโค้งซิกแซก ซิกแซกมา มันก็จะเสียพื้นที่นะครับ พื้นที่ในการ เพาะปลูกนะครับในการที่จะทำอะไรของเรา สามารถทำได้ครับ นี่โค้งงามบัดยังบัดนี้พี่น้อง มุมนี้ มุมนี้สวยไหม ที่พาโค้งเราก็ต้องโค้งด้วย โอเคครับ คลิปนี้ ทีนี้ตรงแล้วครับ ทีนี้ โค้งมาตรงนี้ก็ตรงแล้วครับ ติดตามชมคลิปหน้าด้วยครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยครับ อยากขุดอยากจกก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับผม รับงาน ขุดทั่วไปครับ โคกหนองนา หรือว่าขุดสระขุดบ่อขุดอะไรครับ ขุดทุกอย่างครับ ขุดทุกอย่างครับ งานเล็กงานใหญ่ครับ ว่ากันนะครับ ถ้าสมมติว่างานเล็กๆอยู่ไกลๆไปไหม ทีมงานเราอาจจะไม่ได้ไปนะครับ แต่ว่าจะให้ทีมงานของ เอ่อ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศครับ <laughs> ว่าตาเสียงานเมืองใดครับพี่น้อง โทรมาเลย ซุปเปอร์ยาวจัดให้ได้ครับ ถึงผมไม่ได้ไปผมก็บอกเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี เรานะครับ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศ บ่ยากเลยครับ การหารถเนี่ย หารถไปขุดเนี่ยครับ ถึงผมไม่ได้ไปผมก็บอก ลงประกาศคราวเดียวครับ มีงานอยู่ตรงนี้ขอ เอ่อ แนวหน้าครับ ผู้สมัคร ใจทำงานครับ ไปได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ